นั่นนะสิ แม่ค้า ขอไม่เผ็ดนะ
เอาเปรี้ยวๆเค็มๆหน่อยนะ
ได้ค่ะ
บีม
คะ
สัมภาษณ์ภาษาอังกฤษอย่าให้พลาดนะลูก ตำแหน่งเลขาเงินเดือนตั้ง40,000ถ้าไม่ได้แม่อายเขานะลูก
ก็คุณแม่ชอบไปคุยโอ้อวด เกิดหนูสมัครไม่ได้ขึ้นมา หนูไม่เกี่ยวด้วยนะ
ต้องเอาให้ได้สิลูก ไม่งั้นป้าจุก ป้าเล็ก ป้าหนูป้าหน่อยลุงต๋องสับแม่และเลยลูก
วันหลังคุณแม่ก็อย่าไปคุยเยอะสิคะ
เออรู้แล้วนะ
ขออนุญาตค่ะ
หูย
หอมส้มตำจังเลยบีม เออออมแล้วนี่ตาเสริฐไม่อยู่เหรอ
อ๋อ พ่อไปตลาดค่ะ เดี๋ยวก็คงกลับ
เฮ้ยเสียดายว่าจะคุยทับถมมันซะหน่อย
นี่ออม ฉันถามจริงๆเถอะ เธอจบถึงปริญญาตรี ใจคอ ไม่คิดจะไปหาสมัครงานดีๆ เงินเดือนแพงๆ ให้มันสมศักดิ์ศรีปริญญาตรีหน่อยเหรอออม
โอ้ยเชื่อแม่นี่มันแรงจริงๆ
แล้วรู้ได้ยังไงว่าขายส้มตำมันไม่มีศักดิ์ศรี แล้วเธอรู้เหรอ ว่าขายส้มตำรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่
เอาง่ายๆเลยนะออม ข้อแรก คนเราจะมีศักดิ์ศรีได้ มันต้องดูดี เสื้อผ้าและอาชีพ มันต้องเป๊ะเวอร์ ข้อ 2 รายได้จากการขายส้มตำ ถ้าดูจากที่ตาฉันเห็น มื้อนี้ไม่เกิน100 เดือนหนึ่งก็คงไม่เกิน 10,000 บาท อุ๊ย พอยาไส้เหรอออม
แล้วแต่จะคิดแล้วกัน ฉันขี้เกียจอธิบาย
ออม กินข้าวเที่ยงหรือยังลูก
ยังค่ะพ่อ
ไอ้เสริฐ
อ้าว พี่จุ๋ม ตามสบายนะครับ
ไอ้เสริฐเดี๋ยว อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป นี่ลูกสาวฉันกำลังจะไปสมัครเป็นเลขา เงินเดือนตั้ง4-5 หมื่นเลยนะ
อ้าวเหรอ ดีใจด้วยนะบีม เก่งมากเลยลูก
ขอบคุณค่ะ แล้วทำไมลุงไม่ให้ออมมันไปหางานดีๆทำบ้างล่ะ
ใช่ใช่ เผื่อลูกของแกจะได้เป็นเกียรติต่อวงตระกูล
พี่จุ๋มครับ อาชีพขายส้มตำอาจจะดูไม่มีเกียรติสำหรับคนบางคน แต่รายได้ก็พออยู่พอกิน เลี้ยงครอบครัวได้ และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ลุงออมก็ท้องได้2 เดือน ผมไม่อยากให้เขาออกไปไหน
ฮะ ออม นี่เธอท้องกับใคร นี่อย่าบอกนะว่าไอ้คนที่เธอแชร์สถานะมันมา อะไรนะ ล้างจานอยู่นะอีอี ใช่ไหมออม
ใช่ พี่มิวเขาเป็นเด็กล้างจานอยู่ที่ร้านอาหาร
โอ้ my god ลูกเขยไอ้เสริฐเป็นเด็กล้างจาน
เป็นเด็กล้างจาน
มามากินส้มตำกันดีกว่าลูก
ค่ะคุณแม่
อร่อยอะบีม บีม
ค่ะคุณแม่
รีบกินนะลูก เดี๋ยวจะไปสมัครตำแหน่งเลขาไม่ทัน
ค่ะคุณแม่
เออบีม หนูมั่นใจแค่ไหนในการสัมภาษณ์งานนะลูก อ้าวทำไมล่ะลูก
ก็ภาษาอังกฤษมันยากนี่คะ
เฮ้ย แล้วถ้าไม่ได้แม่จะเอาหน้าไว้ไหนเนี่ย
ก็ไว้ที่เดิมนั่นแหละค่ะ คุณแม่ รถยังหรู
โอ้ my god
นายลอยด้วยค่ะคุณแม่
ถึงแล้วนะที่รัก
นี่แหละลูกเขยในฝันของแม่ บีมเราบินไปหาเขากันเถอะลูก
ค่ะคุณแม่
โอเค เดี๋ยวเขาเข้าไป รักนะที่รัก
ตัวเองชื่ออะไรหรอ เขาชื่อบีมนะ ส่วนนี่แม่เขาชื่อจุ๋ม
ผมมีแฟนแล้วครับ
อ้าว มีแฟนแล้วเหรอฮะเสียดายจัง ไปกันเถอะลูก
ค่ะคุณแม่
ออม
ค่ะพ่อ
หนูอายหรือเปล่าลูก ที่บ้านเราขายส้มตำ
เนี่ย พ่อชอบฟังคนอื่นพูดแล้วเอามาคิด หนูไม่อายหรอกค่ะ
อืมพ่อแค่ถามดู
พ่อ เราห้ามไม่ให้คนอื่นพูดไม่ได้ แต่เราห้ามความคิดเราได้นะพ่อ
อืมพ่อรู้แล้วล่ะ
มาลูกมารอในนี้แหละ
ค่ะคุณแม่
มานั่งตรงนี้แหละ
อ้าวพี่จุ๋มเมื่อกี้ไม่อิ่มเหรอ เอาส้มตำเพิ่มไหม
ไม่เอาฮะรสชาติก็งั้นงั้น ฉันมานั่งรอฟังผลที่ลูกสาวฉันไปสมัครไว้ นั่งข้างนอกมันร้อน และอีกอย่างหนึ่งนะ อยู่ในนี้ฉันได้ถาถม เหยียบย่ำแกกับลูกสาว มันเถิดเทิงดี
ที่รัก เขามาแล้ว
ที่รัก
ลูกเป็นไงบ้าง
เพิ่ง2 เดือนเอง ปลอดภัยดี
ออม อย่าบอกนะว่า นายร้อยคนนี้เขาเป็น
ใช่ แฟนฉันเอง
ไหนบอกว่าเป็นเด็กล้างจานไง
ใช่ พี่มิวเขาเป็นนายร้อยอยู่ที่ออกฟอร์ด
ฮะลูกเขยตะเสริฐเป็นเด็กธุรกิจเหรอเนี่ย
ใช่ครับ และที่ผมต้องล้างจาน เพราะเด็กไทยที่นั่นเขาจะ work and study กันครับ
ก็คือการทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยยังไงล่ะครับพี่จุ๋ม
คุณแม่บริษัทโทรแล้วค่ะ ฮัลโหลค่ะ อะไรนะคะ ไม่ได้งาน ค่ะค่ะ คุณแม่เขาไม่รับหนูค่ะ
ฮะทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ แล้วอย่างนี้แม่จะเอาหน้าไว้ที่ไหนล่ะลูก ความสุขของแม่ ไม่เหลือแล้วลูก
พี่จุ๋มครับ
อะไร
ถ้าพี่จุ๋มมัวแต่เอาความสำเร็จของคนอื่นมาตัดสินความสุขของเรา พี่จุ๋มก็จะมีแต่ความทุกข์ตลอดไปนะครับ
รู้แล้ว บีม
ค่ะคุณแม่
ไปหาสมัครงานที่อื่นก่อนนะลูกมันต้องมีสักที่แหละที่รับหนู
ค่ะ
วันแห่งชัยยังไงมันก็ต้องเป็นของเราลูก
ค่ะคุณแม่ แม่คะคิดเงินด้วยจ้า
ค่ะ สักครู่นะคะ เส้นเล็กน้ำตกหมูหนึ่งแล้วก็น้ำขวดหนึ่ง100ค่ะ
พอดีเลยค่ะ
เป็นไงคะก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหม
อร่อยค่ะ ไว้วันหลังจะชวนเพื่อนๆมากินอีกนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
โทษนะ ร้านเปิดปะ
เมื่อกี้เปิดแต่ตอนนี้ปิด
นี่กล้าพูดแบบนี้กับลูกค้าเลยเหรอ
ใช่ ทำไม มีปัญหาเหรอ
มี ไก่กับไข่ อะไรเกิดก่อนกัน
ไก่ โอ๊ยคิดถึงแกจัง
ฉันก็คิดถึงแก
เป็นไงมาไงเนี่ยบีม กลับมาตั้งแต่ตอนไหน
เครื่องเพิ่งถึงเมื่อวาน นี่ฉันเอาการ์ดมาแจก เอ้า เฮ้ย หายไปไหนอ่ะ สงสัยลืมหยิบมา
การ์ดอะไรเหรอบีม
ตาดา ฉันกำลังจะแต่งงาน
กับใคร
กับเชนพ่อหนุ่มเมกา
ดีใจด้วยนะ แต่งก่อนฉันอีกอ่ะ
แกไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้ฉันหน่อยนะลูกหมู
เออ ฉันขายของ ฉันคงไปไม่ได้หรอกบีม
โห แค่หยุดอาทิตย์เดียวเอง ลูกค้าไม่หายหรอก ร้านเธอก๋วยเตี๋ยวอร่อย โลกออนไลน์เขาแชร์กันให้ทั่ว แบบนี้ลูกค้าจะหายไปได้ยังไงจ๊ะ
จริงเหรอ
จริงสิ นะนะไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้ฉันหน่อยนะ please
อ่ะ ไปก็ไป
เย้ งั้นวันนี้ฉันจะช่วยเธอขายก๋วยเตี๋ยวเป็นการตอบแทนแล้วกันนะ
เฮ้ยไม่ต้อง
ไม่เป็นไร ฉันจะช่วย
บีม
ผ้ากันเปื้อนอยู่ไหนลูกหมู
อยู่ในตู้แต่ฉันหยิบให้ เพื่อนคนนี้นี่
คุณแม่จะพาออยไปไหนล่ะคะ Where are we going, mommy?
นั่นสิคะคุณแม่ จะพาพวกเราไปไหนกัน บอกพวกเราหน่อย ไปหาอะไรกินใช่ไหมคะคุณแม่
ก็ใช่ แต่มันไม่ใช่ topic หลัก จะพาลูกสะใภ้คนใหม่ของแม่ไปเฉิดฉาย
เฉิดฉาย เฉิดฉายอะไรกันเหรอคะคุณแม่ I don't understand.
เธอนาเดี๋ยวถึงที่หนูก็รู้ ระหว่างรอตาปีเตอร์กลับ แม่จะพาพวกหนูไปหาอะไรสนุกสนุกทำ
Is that fun? <laughs> ออยชอบทำอะไรสนุกสนุกค่ะคุณแม่
เนื้อทองก็ชอบค่ะคุณแม่ ไหนลองบอกสักนิดได้ไหมคะ ว่าเราจะไปที่ไหน
ไม่ได้ไม่ได้ Top secret
หุยน่าตื่นเต้นอ่ะ งั้นเราไปกันเถอะค่ะคุณแม่
ไปลูกไปอยู่ข้างหน้านี่เอง
Let's go.
ไป
ไปค่ะ
ปั๊บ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  ปั๊บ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 
บีมพักก่อนก็ได้ กินก๋วยเตี๋ยวไหมเดี๋ยวฉันทำให้
เอาสิเอาสิ เอาเส้นเล็ก ไม่ผักไม่งอกไม่เปื่อย ไม่กินละ
มาพักก่อนเร็วๆ กินน้ำก็ยังดี
โอเค โอเค พักก็ได้
เอามา มา ฉันมีเรื่องจะถาม แต่เมื่อเช้าลูกค้าเยอะ ตอนนี้ว่างแล้ว กับเชนคบกันแค่5 เดือนจะแต่งงานแล้วเหรอ
ก็รักกันก็แต่ง แค่นั้น อยู่ด้วยกันแล้วมันดี สบายใจดี แล้วแกอะ
กับปีเตอร์ไปถึงไหนแล้ว
พวกฉันเลิกกันแล้ว
เฮ้ย ฉันไม่รู้ ฉันขอโทษ แกไม่เห็นบอกฉันเลย
ไม่เป็นไร แกไม่ต้องปลอบฉันหรอก ฉันไม่เศร้า
ใครบอกว่าฉันจะปลอบแก ฉันดีใจซะอีกที่แกเลิกกับมันน่ะ ทนคบอยู่ได้ ผู้ชายเจ้าชู้ เห็นแก่ตัวแบบนั้น แถมแม่แฟนยังใจดำอีกด้วย เพื่อนฉันคิดได้แล้ว กรี๊ด
บีม
ฮัลโหล
Hi.
สวัสดีจ้ะลูกหมู
คุณแม่ สวัสดีค่ะ
แหมแหมแหมไม่ได้เจอกันตั้งนาน ยังอ่อนมารยาทเหมือนเดิมเลยนะ ฉันสอนว่าเวลาไหว้ผู้ใหญ่จะต้องไหว้ยังไงจ๊ะลูกหมู
ก็ไหว้แบบนี้แหละค่ะ ต้องไหว้แบบไหนล่ะคะ ถ้าคุณป้าไม่พอใจ ลองให้ลูกคุณป้าทำให้ดูหน่อยสิคะ
อย่าเลยบีม
อย่าเสียเวลาเลยค่ะคุณแม่ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า Time will wait for no man.
โอ้ยหนูออยลูก หนูพูดภาษาอังกฤษอย่างนี้ ลูกหมูเขาจะเข้าใจได้ยังไง
เอ้า why ทำไมล่ะคะคุณแม่ เขาไม่ได้เรียนหนังสือเหรอคะ
เรียนลูก แต่เรียนน้อย ไม่ได้โกอินเตอร์เหมือนหนูหรอก
ใช่ค่ะพี่ออย พี่ลูกหมูเป็นแฟนเก่าที่ low class ที่สุดของพี่ปีเตอร์เลยล่ะค่ะ สู้พี่ออยไม่ได้เลยสักนิด พี่สะใภ้คนใหม่ของเนื้อทองนี่ ทั้งสวย รวย เก่ง แถมยังฉลาดอีก ผู้หญิงอะไร perfect perfect น้องคะคุณแม่
ใช่ลูก แม่รักมากเลย
ถ้าจะอวดลูกสะใภ้คนใหม่ อวดเสร็จแล้วก็กลับนะคะคุณป้า เพื่อนหนูเขาจะทำมาหากิน
ฉันไม่ได้มาอวด ฉันจะมากินก๋วยเตี๋ยว
คุณแม่ คุณแม่พูดอะไรคะเนี่ย นั่นสิคะคุณแม่ ก๋วยเตี๋ยวร้านเก่าๆแบบนี้ ออยกินไม่ลงหรอกค่ะ ซัก
เธอนะแม่มีแผน ถ้าจะทำให้ลูกหมู มันด้อยกว่าหนูออยทุกตรง มันต้องใช้วิธีนี้
ก็ได้ค่ะคุณแม่ โอเคนะพี่ออย โอเค don't worry
ลูกหมู เอาเมนูมา ฉันจะสั่งอาหาร ไปลูกๆ นั่ง
ค่ะคุณแม่ ลูกหมู เดี๋ยวฉันรับเมนูนี้ให้ก็ได้ ฉันรู้ว่าแกลำบากใจ
ไม่เป็นไร ยังไงเขาก็คือลูกค้า แกไม่ต้องห่วง รับอะไรกันบ้างคะ
ออย
ค่ะคุณแม่
I want small noodle, no meatballs, and more bean sprouts.
พี่ออยสั่งให้หนูด้วยค่ะ
แม่ด้วยแม่ด้วย
Okay. And my sister, she would like to have egg noodles, special meatballs. And my mom will have flat noodle. More and more vegetables. เรียบร้อย ครบละ รีบไปทำมานะ
อย่าช้าล่ะลูกหมู
ค่ะ คุณแม่
เก่งมากเลยค่ะพี่ออย พี่ลูกหมูยืนงงในดงร้านก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ
แบบนี้ถ้ามันทำให้เราผิด เราก็เล่นงานมันได้อีกเด้งหนึ่ง
อุ๊ย ทำมาถูกด้วยค่ะคุณแม่
สงสัยจะเดาเก่ง
ช้อนกับตะเกียบค่ะ
Thank you.
คุณแม่คะ พี่ออยค่ะ
Ew! The teddy sucks like a dishwashing. And the noodle is so sticky like a rubber. And the meatball smells just like unhatched egg. Stop stop คุณแม่กับเนื้อทองหยุดทานก่อนนะคะก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ไม่น่ารับประทานเลยค่ะ
เอ้า ทำไมพูดแบบนี้ล่ะคะ
เป็นลูกค้าก็ต้องมีสิทธิ์พูดสิ เอาล่ะ พวกฉันไม่กินละ คิดเงิน
บีม ไม่เป็นไร ทั้งหมด 180 บาทค่ะ
180 ถูกมากเลยค่ะคุณแม่
จริงลูก ขายแบบนี้เมื่อไหร่จะรวย
Petty cash for you, my Peter ex-girlfriend. For your better life, poor girl.
อุ๊ยพี่ออย แรงมากเลยนะคะนั่นน่ะ เดี๋ยวเขาก็ร้องไห้แล้วค่ะ
โอ้ย มันเป็นแค่แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว ฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องหรอก
Just take it. Money can buy everything.
Money can buy everything, but sometimes it doesn't have to be like that. The first thing that money can't buy, attitude, manner, and respecting people. Remember, be manner to everyone.
คุณแม่ พี่ออย พี่ลูกหมูเขาว่าพวกเราไม่มีมารยาทนะคะ
รู้แล้วอย่ามาย้ำได้ไหม
คุณแม่ ไหนคุณแม่บอกว่ามันฟังไม่ออกไงคะ หน้าแตกเลยเนี่ย
ถ้าคุณแม่ไม่สั่งอะไรร้านหนูเพิ่มแล้ว ก็เชิญกลับนะคะ ส่วนเงินนี้เธอเอากลับไปเถอะ มื้อนี้ถือว่าฉันเลี้ยง อย่าได้เจอกันอีกเลยนะ ลาอะไรค่ะคุณแม่
ไปสิ จะมัวนั่งอยู่ทำไม
เอ้าก็พวกเราเชื่อคุณแม่นี่คะเนี่ยพี่ออยก็อุตส่าห์เสร็จเต็มเลยค่ะคุณแม่ ใช่ค่ะ จะมาโทษหนูไม่ได้นะคะคุณแม่บอกว่ามันพูดไม่ได้ไงคะ
ไปเลย
คนพวกนี้ชอบคิดว่าคนอื่นด้อยกว่าตัวเอง คนแบบนี้เขาเรียกคนมีปมด้อยลูกหมู แกอย่าเก็บมาคิดให้ชีวิตไม่มีความสุขเลยนะ
อืม
อะหอมแดงมาแวว ลุย ชลบุรีเขามีหมูแดงอะแดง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 ศรีสะเกษก็มีหอมแดงอะแดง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 ฮิปโปน่ารักทั้งคู่ ลูกฮิปโปน่ารักทั้งคู่ โดยเฉพาะตัวหนูหนูชื่อหอมแดงอะแดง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 